เอาไปวัดท่าซุงให้หมด
โอ้ยวัดท่าซุงเลยเลยครับ
ไอ้ตัวไหนคนไม่ไหวแวะวัดเทพริน
อ๋อ
นะ
เอาใกล้ๆนี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็ดันไปห่วงมันไปได้ยังไงก็ไปสมาธิห่วง
ครับครับ
ไม่มีทางแก้ต้องแก้ตัวเอง
ครับ
อักขาตาโรตถาคตาพระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคตเป็นคนบอกถ้าเวลาที่ทำสมาธิประเดี๋ยวเดียวเราหยุดห่วงไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
นิดเดียวหยุดห่วงไม่ได้ก็ถือว่าก็ต้องไปเต้นแรกเล่นการพยายมใหม่
ครับครับ
มันก็เดี๋ยวเดียวความจริงน่าจะทำได้
อ๋อครับครับ
ไม่ไม่อธิบายตรงนี้นะ
ครับครับ
อ่อนแอเกินไป
อ๋ออย่างนี้เรียกอ่อนแอเหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อแต่ถ้ามีสมบัติห่วงมากๆเนี่ยเอาไปถวายวัดนะ
ก็วัดท่าซุงแล้วก็เข้มข้นดี
อ๋อ
ยังหนักเกินไปแวะวัดเทพรินก็บ้างแต่เรื่อง
ครับ ครับครับ
ตอนไปก็ไม่มีห่วงพุทธังคีเวทนังปาเทพยาหัตเถ
ครับครับ
ห่วงลูกผูกคอห่วงทรัพย์ผูกข้อเท้าห่วงปัญญาผูกมือใช่ไหม
ครับครับ
ก็แก้จากข้อท้ายไปเวียงวัดเทพรินได้ครึ่งเวียงวัดท่าซุงครึ่งหมดเรื่องเดินสบาย อันนี้ก็ตั้งใจนิดเดียวนะ
ครับครับ
ไม่รู้เวลาของตัวเอง
อ๋อ
ว่าเวลานี้เราทำอะไร
ครับครับ
นั่งไปเดี๋ยวเดียวแล้วทรัพย์สมบัติมันจะไปไหน อันนี้เรียกว่าจิตใจมันมันขาดปัญญามากไปหน่อย
อ๋อ
พยายามฝึกฝนตัวดีเอานิดนิดหน่อยนะ
ครับครับครับ คือ